ครับวันนี้จะแกงผักขี้เหล็ก ใช้วิธีการตัดเอาเลย ถางก่อนให้มันป่งใหม่ เอายอดมันฟันเอาเลย นี่ฟันลงมาแล้วยอดขี้เหล็ก นี่นะครับได้ละ1 กำขนาดนี้ก็พอแกงแล้วก็นี่ก็หลายแล้วเนี่ย กำใหญ่ๆแล้วเนี่ยพอแล้วเนี่ยพอแกงแล้วเอาไปต้มเสร็จก่อน ขั้นตอนนี้ก็ต้องมา ลูดใบเสร็จก่อนแล้วก็เอาไปต้ม นี่ลูดใบแล้วก็เอาไปต้ม ต้มแล้วค่อยบีบน้ำออกค่อยวางกันอีกครั้งนึงต้มให้มันหายขมก่อน ใส่น้ำให้เยอะๆหน่อยต้มให้น้ำมัน บกไว้สักหน่อยมันจะได้ไม่ขม เอาเดือดแล้ว เดี๋ยวต้องคั่นให้น้ำสัก2 น้ำนะต้มใหม่อีกถ้าว่าอันน้ำแรกมันยังขมก็เอาสัก2 น้ำ เอาน้ำเดียวก็พอแล้วครับ โอเคน้ำเดียวก็ได้มันจืดเกินก็จะไม่ค่อยอร่อยเนาะไม่ค่อยนะมันขมๆหน่อยๆดี อันนี้ขยี้ใบสะนางก่อน ยิ่งขุ่นยิ่งดี อร่อยแซ่บ <laughs> แต่น้ำบกขุ่นเนี่ยบ่อร่อยบ่อร่อย ต้องใส่ใบสะนางด้วย
ตายทำไง
ไข่มดแดงไข่มดแดง นี่ไข่มดแดง
กินเป็นนะทำไงอ่ะ
แกงใส่ขี้เหล็กอะ เตรียมไว้แล้วพริกพร้อม
โอ้
ใส่ขนมจีนเลยขนมเส้นแห้งใส่ขนมเส้นแห้งเข้าไปเลย
แห้ง
ขนมเส้นแห้งแล้วเดี๋ยวก็ใ
เอา
ส่ไข่มดแดงโอ้ไข่มดแดงขนาดนักเลย
นี่ใส่ไข่มดแดง นี่
เทเลยเนี่ยแซ่บหลาย
ดู หม้อ
เหมาะเลยไข่มดแดงอย่างนักเลย ผักลาด้วยยังมาใส่เลยครับ
เราใส่เม็ดลงไปก่อน
ใส่ไข่มดแดงก่อนโอ้โหคนละเหมาะเลยโอ้โหเหมาะเลยเหมาะเลย อย่างเงี้ยอร่อยเดี๋ยวใส่ผักละเลยก็เนี่ยผักชะอมหรือผักละก็อันเดียวกัน
ผักสะอม อันเดียวกัน
ภาษาเนี่ยเขาเรียกผักละภาษาภาคกลางเรียกว่าผักชะอม
นี่
ใส่ผักละเข้าไปอีกทีนี่โอ้ไข่มดแดงขาวเทียกเลย
โอ้โห นี่
อย่างนี้อร่อยแซ่บ เอาละ เดี๋ยวต้องชิมอีกทีจะรู้ว่าอร่อยขนาดไหนยังไม่ได้ชิม